ครับสำหรับการ แยกคู่สายโทรศัพท์นะครับ ในสายเคเบิลโทรศัพท์1เส้นนี้นะครับ ก็จะมีคู่สายโทรศัพท์อยู่ด้วยกัน 25 คู่สายด้วยกันนะครับ โดย จะมีสีหลักก็คือจะมีสีขาวแดงดำสีเหลืองและสีม่วงนะครับ แล้วก็สีเวียนก็คือสีน้ำเงินส้มเขียวน้ำตาลแล้วก็สีเทานะครับ ในการแยกสายครับอันดับแรก เราจะใช้คัตเตอร์ ในการปอกสายออกมานะครับ นี่ก็จะสาธิต โดยประมาณหนึ่งนะครับ ก็ใช้คัตเตอร์กรีดไปรอบๆ เมื่อเรากรีดได้แล้วนะครับ ก็อย่าพยายามดึงออกแรงครับ เพราะว่าคู่สายข้างในจะ แยกออกจากกันให้ค่อยๆดึงออก นะครับ ดึงออกช้าๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าจะมีพลาสติกหุ้มอยู่อีกชั้นหนึ่ง ก็ให้เราค่อยๆแกะออก นะครับ แล้วก็จะมีริบบิ้นสีขาว อย่างนี้นะครับ ก็ค่อยๆแกะออก ครับ อย่าจับแรงครับ เพราะว่าคู่สายจะแยกออกจากกันนะครับ ใน เคเบิลเส้นนี้นะครับ ก็จะมีคู่สายอยู่ด้วยกันทั้งหมด 25 นะครับ 25 คู่สาย คู่แรกนะครับ ก็คือจะเป็น จากสีหลักก็จะมีขาวแดงดำเหลืองม่วงนะครับ สีเวียนก็จะมี น้ำเงินส้มเขียวน้ำตาลเทานะครับ คู่แรกก็จะเป็น ขาวน้ำเงินนะครับ ก็จะ วิธีการแยกดูนะครับ เราก็จะแยกสี ขาวน้ำเงินออกมานะครับ นี่นะครับคือ สีขาวน้ำเงิน เมื่อเราแยกออกมาได้แบบนี้แล้วนะครับ เพื่อป้องกันที่ จะไม่ให้ เวลาเราแยกออกทั้งหมดแล้วไม่ให้คู่สายมันแตกออกจากกันมากเกินไป เราก็จะบิดไว้แบบนี้นะครับ นี้นะครับ สำหรับคู่ที่2ก็จะเป็นขาวส้มนะครับ นี่คือขาวส้ม นะครับ นี่แล้วก็จะปิดไว้แบบนี้เหมือนกัน สำหรับคู่ที่ 3 คือ ขาวเขียวนะครับ นี่จะเป็นขาวเขียวนะครับ นี่ แล้วก็ติดไว้เหมือนเดิม นี้นะครับ เราก็ได้มาสามคู่สายแล้วนะครับ ก็คือ ขาวน้ำเงิน ขาวส้ม ขาวเขียว คู่ที่สี่ก็คือขาวน้ำตาลนะครับ ก็หาขาวน้ำตาล ขาวน้ำตาล อันนี้เป็นขาวเทา นี่ขาวน้ำตาล ตัวนี้เป็นขาวน้ำตาล นี่นะครับ เมื่อได้ออกมาแล้วเราก็จะบิดไว้เหมือนเดิม นี่นะครับ นี่เป็นคู่ที่สี่คือขาวน้ำตาล นี่คือคู่ที่ห้าคือขาวเทานะครับ เราก็จะได้ อันนี้ก็จะเป็นห้าคู่สาย ห้าคู่แรกนะครับ เราก็จะทำการบิดไว้แบบนี้จนครบทั้งหมดเป็น 25 คู่นะครับ เหมือนที่ผมทำเสร็จไปแล้วที่เป็นตัวอย่างนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้เป็น 25 คู่นะครับ นี่ครับ ที่ทำการแยกไว้เสร็จแล้วทั้งหมด 25 คู่ด้วยกันนะครับ จากการที่เราแยกในส่วนนี้เสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือเราจะนำไปใส่กับหัวคอนเน็กแล้วก็ขาสแตนเลสนะครับ เพื่อในการเชื่อมโยงสัญญาณต่อไปครับ สำหรับการแยกคู่สายก็มีเพียงแค่นี้ครับ